สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เช้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะพามาดู อันนี้กล้วย กล้วยสีนี้ อันนี้เป็นกล้วยหักมุกนะคะ นี่ กล้วยหักมุกก็จะประมาณนี้ เนี่ย อันนี้น่าจะสุกแล้ว เนี่ย มันเหิมเหิม เหลือง อันนี้เขาตัดมาให้ นี่กล้วยหักมุก ไล่ด้วยสองมือแม่ ตัดมาจะมาทำกล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบ ทำกล้วยฉาบก็อร่อย ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยดู เนี่ย ทำกล้วยฉาบอร่อยนะคะ สีเหลือง ลูกใหญ่ กล้วยหักมุกบาง บาง บาง บางเครือเขาจะเป็นสีเขียว แต่อันนี้มาแบบ แบบนี้ มาแบบสีอะไรก็ไม่รู้นี่ เนี่ย ในกล้วยหักมุก กล้วยกอกอเดียว แต่ว่าเขามีหลาย หลายสี เนี่ย อันนี้สีออกแบบนี้ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ มีกี่หวี หนึ่ง สอง สาม ประมาณหกหวี อันนี้ยังหวีน้อยไป มันมีหวีใหญ่กว่านี้อีก ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะใหญ่กว่านี้ นี่ตัดอ้อยมาคั้นน้ำ ตัดอ้อยมาคั้นน้ำนะคะ อ้อยที่สวนที่ ที่ไร่ด้วยสองมือแม่นะคะ อันนี้ ดูดิ ลำใหญ่นะคะนี่ ลำใหญ่ คั้นออกมาน้ำเยอะมาก ถ้าลำใหญ่ นี่นะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะ นี่ดูลำเขา ลำใหญ่เหลือง อันนี้ถ้าเหลืองๆอย่างนี้ เวลาคั้นออกมาน้ำสีเหลืองหวานอร่อยเนี่ย อันนี้คืออ้อยพร้อมคั้นน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีทั้งอ้อยหน้าฝนมันก็จะออกเขียวๆหน่อย แต่ถ้าหน้าแล้งเขาจะออกสีเหลือง เพราะเขาโดนแดด อันนี้ อันนี้เขาได้น้ำดีเขาจะลำใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ คั้น อันนี้คืออ้อยที่เราทำความสะอาดแล้วก็จะเป็นสีนี้ อันนี้คืออ้อยยังไม่แก่มาก อันนี้เป็น เป็นเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยเป็นอ้อยสิงคโปร์ ตัวนี้สิงคโปร์ อันนี้ อันนี้จะเป็นอ้อย เอ่อ อ้อยสายน้ำผึ้ง แต่ว่ามันยังไม่แก่ มันเลยมันยังไม่ออกเหลือง อันนี้ก็จะมีทั้ง เอ่อ สายน้ำผึ้ง สิงคโปร์ สุพรรณ เนี่ยมาดูลำนี้โคตรใหญ่เลย เนี่ยค่ะ ลำนี้โคตร อุ้ย เนี่ยลำนี้โคตรใหญ่เลย ดู เนี่ย อ้อย อ้อยอินทรีย์ ไม่มีเคมีนะคะ ที่สวนไม่ใช้เคมี ลำมันใหญ่แท้ ดู โอเค นี่ก็ เอาสิ่งสวยๆงามๆมาฝากนะคะอ๋อจะพาไปดูอินทผลัมที่เพาะไว้ เนี่ยค่ะเขาก็เริ่มขึ้น นี่เป็นบาฮี บาฮีเหลือง อันนี้จะมาดูต้นไผ่ นี่ไผ่ นี่ อันนี้ก็คือเอ่อ พันธุ์แม่โจ้สามสิบหกสูงแล้ว ขึ้นนะคะ อัตรางอกเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยดู ที่เพาะทีหลังก็ออกทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์นาวาเดอร์ นาวาเดอร์ ขึ้นแล้วนะคะ สูงแล้ว อันนี้ มานี้เลย เราจะพามาดูเอ่อโคไนซี่ โคไนซี่ กำลังออกกำลังแทง มีโคไนซี่ อันนี้อเมดดาฮาน มีลูกลูกค้าสั่งจองมาหลายเจ้าแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวพร้อมส่งแล้วก็จะจัดส่งให้ นะคะ คืออเมดดาฮาน นี่เราจะติดป้ายไว้อย่างนี้เลย อันนี้ก็โคไนซี่ โคไนซี่กำลังแทง เราจะพามาดูบาฮีแดง บาฮีแดงก็กำลังแทงนิดหน่อยนะคะ อ่านี่อันนี้บาฮีแดง บาฮีแดง นี่แต่ก็ทองแทงขึ้นมานิดนิดเอง เนี่ยต้นนั้น ยังไม่โผล่นะคะ ต้องรอก่อน ใครที่สั่งจองเอาไว้บาฮีแดงก็ใกล้แล้ว อีกสักหนึ่งเดือนก็คงจะจัดส่งได้ ขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านที่ติดตามชม ที่สวนเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ที่สวนข้างบ้าน สวนข้างบ้าน อ้อยป่าอ้อย มีกินนะคะ มีมะละกอ ข้างบ้านก็จะมีแบบเอ่อเขาเรียกอะไรนี่ เนี่ยลูกมันเขาเรียกอะไร ตะลิงปิ้ง โอ้เขาเรียกตะลิงปิ้งเนี่ย ลูกเขา ตะลิงปิ้ง มะละกอข้างบ้านก็ออก นะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของไร่โดย นี่จะอยู่ที่บ้านร้านนวด พามาดูเอ่อมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมลูกดก อันนี้มะพร้าวน้ำหอมอันนี้น่าจะเป็นก้นจีบนะ เนี่ยมะพร้าวน้ำหอมต้นก้นจีบลูกกระดก ให้ปุ๋ยเขาเยอะ ปุ๋ยเอ่อ ให้เป็นกระสอบกระสอบเลยนะนี่ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เอาน้ำหมักมาราดรด ปุ๋ยก็มีขี้หมูขี้ ไก่แกบแล้วแต่ดกนะคะนี่ดูเขาจะมีแทงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะดูถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแตกแทงจันทร์ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ อันนี้รุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นนู้น เนี่ย เดี๋ยวมาดูอ้อยที่ปลูกไว้ อันนี้อ้อยสองเดือน ก็จะประมาณนี้นะคะอ้อยสองเดือน โอเควันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ